สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
จ้า สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
จ้ะวันนี้เมนูอะไรเนาะไม่มีการทำให้ดูนะจ้าวันนี้
แกงส้มดอกแคค่ะ ลาบค่ะ มากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
หลับตลาดจ้าเบิ่ง
พอดีแกงส้มดอกแคกับแกงส้มผักบุ้งรวมกันนะจ๊ะพอดีกับทำบ่อยเลยจ้ะกับแกงใส่ปลากระป๋องเหมือนเดิมนะจ๊ะ
เหมือนเดิมหมดเลยจ้ะ
ก็เลยไม่ได้ถ่ายวิธีการทำให้ดูจ้ะก็เลย พามาดูตอนกินเลยนะจ๊ะนะลาบนะพี่โยก็นึกอยากกิน เป็นลาบเลือดนะจ๊ะแต่ว่าพี่โย ไปซื้อมาก็ตลาดนัดบ้านพี่โยเลยจ้ะแล้วก็เลยเอามาคั่วให้มันสุกนะจ๊ะ ไม่ได้ดิบนะจ๊ะเป็นเอามาคั่วให้สุกแล้วนะจ๊ะ
ยาย หนูจะตักอันนี้ยายยายอย่าเพิ่ง
อือ
แย่งกันเลยเด้อจ้ะนี่ มาจ้ามากินข้าวด้วยกันนะจ้านี่
หนูจะตักอะไรให้ยาย
แต่ยายลูกหนูจะเห็นหมดเลย
กับยายคนทำทำไมยายจะไม่รู้เนาะ
ยายคนตักแต่ยายไม่เห็น
สวัสดีจ้า
หนูจะกินลาบ
นะจ๊ะ หลังจากที่แบบปอกกระโจนเรียบร้อยก็ชั่งแล้วได้1 กิโล 8 ขีดนะจ๊ะแต่ว่าพี่โยกไม่ได้โพสต์ขายแล้วจ้ะเอาไปกินเองได้
วันนี้ไปชมไปหาอะไรจวนเหรอ
ไปอยู่ทางไหนยัง
คะ วันนี้ไปชมไปหาอะไรจวนเหรอ
จ้าหนูไม่ไปเว้ยบันนี่มากนี่
ได้นอใหญ่ไหมเธอ
ใหญ่ไม่ใหญ่คัน มาตั้งเยอะเยอะเจอ 2 กิโลเห็นไหม
ไปหา ไปโชคไปหาตรงไหน
เออดูก็บอกเขาเนาะ
หาในป่าน่ะโจทย์นั่นแหละเนาะ
รู้คุณรู้ไปด้วยนะ
ต้นยูคาเหรอ มากิน ลาบกับน้องแก้มด้วยจ้า
เดี๋ยวกินปลากระป๋องจ้าวันนี้
มากินข้าว ถ้าลาบมาไว้ลูกเปลี่ยนไปกินปลาป๋องเองจ้า
เอออร่อยไหมเราอ่ะ แซ่บบ่ล่ะ
บอ
บ่แซ่บนี่
อร่อย <laughs> ไปโชคไปโชคไปโชคสิ่งแบบดิบมาพอไปโชคไปขวหนูอร่อยแน่นอน
โอ้
หนูชอบกินลาบแบบนี้
ช่วงนี้ฝนตกดีก็ดอกแคผักบุ้งอะไรก็ออกยอดดีนะจ๊ะดอกแคก็ออกดอก
เก็บดอกแค่มาก ส่วนดอกแคฮัก
น้องแก้มไปเอาไอ้ผักกระเจี๊ยบน้ำมันกระกำไป ลงนอกเด้อเอาจานเนี่ยไปใส่เลยเลย
รับสอน
ระวังโดนแก้วนะ
ค่ะ
ดูดีๆนะจะชูแก้วน้ำมัน คอย
ร้านอันไหน
นั่นไหนลูกสีชมพูน่ะ ล้างอ่ะเออ
เอาไปดิ
เออ
รอยายที่เล็ก
ไม่ใช่ แม่น่ะนายซื้อมาให้ประตูกนี่
ซื้อมาให้
อยู่ไหน
อะไรอ่ะ
เอาอันเด่นลอยเด็ดได้แล้วนะลูกนี่สองสามดูนที่เด็ดได้แล้วนะ
สลัดสลัดหน่อยค่ะ
มีแต่อันเล็กตลก
กลับมาอันไหนกลับมาลูก
มันมาตรงมา
เจ็บแผล
เดี๋ยวยายกินปลากระป๋องมันจากนะ
ไม่ จะกินลาบ
เอาเลย
มันเจ็บแผลเลย
เอา
รอยนี่สอตำ
แต่เอามาเด็ดถิ่นตลาด
มันเจ็บแผลเลยยาย
เป็นอะไรล่ะลูก
ดิสอตำจุด
ทำไมเขายังตัวต่อ
ตอนเรียนที่ว่างสอไว้ มือเนี่ย มือหนูวางไว้ตรงนี้หนูไม่ก่อนทำไมเนาะไปไปมามาหนูเผลอไป
อะไรจ้ะนี่
หนูเผลอเอามือไปก็ถูกไปแบบนี้เลยมันตำ
บอกแล้ว
แม่เรา
พักเตียนดองกับสองเวลาก็เมื่อละจ้ะ
ทำไมแม่ต้องหวาน ยืมใส่มะนาว
บีบอันไหนเนาะอันนั้นได้ใส่วะ
ลาบนี่ดิ
อ๋อ จะหมดแล้วแม่เพิ่งมาใส่มะนาวตอนนี้ฮะ
อือหือ โอ้ยมันเข้าตาวาบเลย
ลืมเนาะ
อารมณ์พัด
ประโยคแม่
มีแค่นั้นเองนี่มันเอา
เขา ประโยคกับแม่ก็ยายจะหมดแหละ
บีบแล้วก็คนก่อนลูก
แม่ เพิ่งใส่จะกี่ใช่ไหม
มีดนะ บีบไม่ออกดอกอย่างนั้นน่ะของแก้มนู่นมีด เอามีดมาให้แม่คน
อะไร
ส่งลง
นั่นมันก็เอา
ยายหันหน้าไป เดี๋ยวเขา
เอาคนที่นี่คนกับลูกมึงจะไป
แกงส้มดอกแคก็แกงส้มผักบุ้งก็ เมนูโปรดเลยเด้อจ้ะนี่
หนูไม่ปวดหนูลาปวด หนูลาปวดหนู
อยากปวดนิ้วหรอก
สามสนักเลยจ้ะ ก่อนเป็นงูจะโตได้เถอะ
อร่อย
สบายแหละป้าป๋องจริง
ปลากระป๋องมันปลากระป๋องเคยซื้อดอกไทยอ่ะ เหมือนมีใครกิน ใช่ไหม
กินไหม
คัน
ทำไมมายังคันแต่ไปนั่งข้างเรียนในยุงกัดนี่น่ะเรือจุ่มๆจำๆ
นอก
ไปโรงเรียนกันไหนบ้าง
กัดตั้งแต่ต้นไก่ อันนี้มันใส่หาหนอตัวตรง
อยู่บ้านที่นอน
คือมัน
ไปโดนดินดงแล้วอีก
อยู่บ้านที่นอนมันอันนี้มันต้องเปลี่ยน
ฝนตกไหมเราก็ดง
โจ๊กกินมาบ่ายสองอ่ะ
ที่นอนมันต้องเปลี่ยน
เสียงสปาโรงรุ่ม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 แบบมันจะมาสองทีแล้วสิไปแบบนั้น
หัวกับไข่แรงหลังไปเลย แม่เคยไปตั้งในตอน
เลยจะไปใส่อยู่ใส่เยยนั่นแหละอันเดียวเนี่ย
ตอนนี้
โอ้
เอ้ยเดี๋ยวไปตัดต่อ
หนูก็แต่อะไรติดมือพักติดมือหนู
อืม
เวลาใช้แล้วให้ไปตัด
ติดตักตัวที่ได้เอามารวมกันมันห่าง
แซ่บ ชิบ
รวมกินดา
ชิบ
อันนี้ก็ห่างเรื่องพื้นกินก็ได้
อืม ไข่มะนาวเดี๋ยวอร่อย
แต่เป็นยังไงก็ครบเลยแหละ เขาดูปลูกอ่ะจะไปปลูกไปเขาได้ไหมดีกว่า
แก่แล้วยายถูก
กินไปเกาไป
กินไปเก่าไป
คัน
พี่โยก็อร่อยจะไม่รู้จะพูดอะไรด้วยจ้ะ
<laughs> มาเด้อจ้ะเด้อมากินอีกจ้ะตอนนี้ตอน เย็นนี่ไม่ดีก็เห็นแต่ช่วงนี้มันก็มีแต่ผักบุ้งดอกแคเนาะจ้ะเนาะแต่อ้วนมันอ้วนก็เลยได้แต่เมนูแกงส้มอยู่เลยเด้อจ้ะเด้อ
ไม่ใช่ไปชมอร่อยจนพูดไม่ออกเลย
<laughs>
อืม
อืม
อร่อยจนพูดมากเลย
มัน ใช่ ทำไมลาบมันออก
มีน้องแก้มคนพูดแล้วเนาะ ป้าก็ไม่พูดตรงนี้
ตาต้องพูด ตาเป็นเจ้าของช่อง เจ้าของ ช่องต้องพูดเยอะๆเยอะๆ
น่าจะให้ป้าพูดอะไรเนาะ
พูดตามไปเถอะไปทำงาน
แต่เงินต้องหนูเยอะๆนี่
ใช่
หนูน่ะยึดได้เยอะเขาตกโลกแล้วเดี๋ยวอันนู้นเดี๋ยวอันนี้
มันเกิดหนู
ก็นั่นแหละดิ
เค้ก แต่สองก้อนเลย เพราะเอาอย่างมันไม่ใช่หนู เลยอยากเค้กสองก้อน เออเจ็บ
เนาะโจก็อยากไปหาอยู่แต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาจุดบอลไม้ตรงไหนดึงตรงไหนดึงทะลุนะมัน พอ เข้าได้
บนที่ตรงที่บอกตรงไหนเรา ที่เดี๋ยวมาเด้อจองไว้น่ะ
ใช่โจ
ที่เพื่อ
ไม่ใช่ต้นน้อยๆเป็นต้นเพชร
ปล่อย นี่
เป็นต้นเพชรแล้วก็ต้นยูคา
อ๋อ
ขอไปดูอยู่นี่
มันวันไปหาก็มาพึ่งหามันเป็นป่าเหมือนที่เองหาตรงบนรถเสียน่ะ แบบมันใหม่แต่ทางใส่มันเป็นไปสาง
ตัวนี้เข้าแล้ว ไม่มีหน่อไอ้งอกทุกอย่างหรอกว่าไปเข้าท่านนั้นแล้วก็จอดก่อนเลยเปลี่ยนจากสามป่าได้ยังมาไหนเนาะโจ
เพราะว่าอยู่ป่านอกพังมันจะเลยลงไปเลยนะ
หนูจะชนะแล้ว แม่ ยายชนะแล้วอ่ะ หนูมือหนูมัวแต่นั่งมือ
ยายเก่งเนาะ
หนูมัวแต่นั่งมือ
อืม
มือใจซอยนี่
ใช่ไม่กวาดแต่คือถือจริง
อุตส่าห์ไปง่ายไปหนึ่งไปถึง
แล้วต้นมันได้ตั้ง1,200น่ะ
เงินให้แม่เด้อ
เอาทำไมยัง
ได้เท่ากับแม่เลย
ทำไมน่ะยันยังมาบอกว่าให้ว่าจ่าบอกให้มาเอาเองนั่นเรา
1,200 นี่นะ
มันมีคนแย่งแน่เลย
ยายไม่ได้
แล้วพรุ่งนี้จะไปหาตัดต้นมันกันน้องแนนดีนี่
ยายมันไม่ใช่ตอนปลากระป๋อง
ไปว่าตัดให้แน่น นั่นก็
ไปเดินต้องทอดให้
ยายตักตอนมะขามไม่ใช่
เวลาตัดเสร็จเราก็เจอตัดก็ได้เวลา
ยายไม่ได้ตักตอนปลากระป๋องตอนมะขาม
ตัดเลย ก็ตอนมาขามได้
ยายไม่มีใครแย่งตอนมะขามยายเหรอ
<laughs> ไม่มีเดี๋ยวนี้
ยายกินคนเดียว
ยายไม่ได้ขันแล้วเอาเป็นปักใส่เลย
ขอพักก่อน ขอ
แกงต้มอะไรก็อร่อยทุกที่เลย
ตักมาถั่วใหญ่ขนาดไหนก็หมดเลยจ้ะเนี่ย
แกงไม่เคยรู้เบื่อจะปีกับจากแกงต้มน่ะกินได้ทุกวันเลย พอจะกินหมด ครอบครัวเลยจ้ะ ลูกหลานเนี่ยก็ชอบกินแกงส้ม
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โย
<laughs>
ช้อนนี้ช้อนนี้สิ ไม่เท่ากันเลย
ลูกก็จะไปทำดัดมันนั่นแบบลูก
หนูไม่กินหมูไม่ซุกอ่ะ
อะไรมึงไม่ทุก
ยายก็ดูสิหมูไม่ซุก
หมูน่ะซุกมาแล้วเขาใส่เลือดทีหลัง
แม่ใส่เดือดตอนไหน
แม่ข่าวเนาะ
เนี่ยค่ะนะลูกก็ใส่ น้อยขอบแดงขอบขาวเหรอ
เลือดที่แม่อันที่หนูให้แม่มันเป็นสีแดง เนี่ยแต่แม่เอาไปขัวมันไม่เห็น มันไม่เห็นเป็นสีแบบนี้เลย
แก้มปากดีมาแต่เกิดเลยเนาะนี่เนาะ น้องแก้ม
กัน ใช่กันจะเกิดเอ้ย
ปากดีเหมือนใครคะ
ปากดีสิใช่
แม่
หรือไม่เหมือนคุณยาย
งั้นทางครอบครัวเลย
เหมือนแม่หรือเหมือนยายเนี่ย
ทางครอบครัวเลย ทางแม่ทางยายทางประเชล
อืม
ปะดิ้งด้วย
เออ
เอาทำหมดเลย
อะไรนะ
เขาถามมันเลยลูก
แม่กำลังเอาใส่ปากแล้ว นี่หนูไม่กิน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 
หนังหมู
หนูไม่ชอบหนูไม่ชอบหนูไม่ชอบ ลาบแบบนี้หนูไม่ชอบกินลองดูแบบนี้
หมูกระดูก
หมูก็เยอะจ้ะ
หมูกระดูกเลยจ้า
ตอนแม่หัวหมูยังเด้งเลยอ่ะ แม่หัวไปหมูก็เด้งตึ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 ง
แล้วจะว่าเห็นทำไมหลาบที่ดำๆเลยแต่หลาบน่ะพอซื้อมาแบบเป็นสีแดงเลยแต่ว่าไปคั่วเลยมันเป็นสีนี่จ้ะ
เลือดลาบมันเอาไปขวา
ชอบลาบแดงแต่ก็ต้องเอามาคั่ว
เพราะไปเที่ยวก็ไม่ชอบกินแบบดิบ
ใช่
หัวมันจะมันอร่อย
ไปเที่ยวไม่ชอบกินแบบดิบแม่ละไม่หวงอ่ะ
แล้วหนูเราชอบไหม
หนูชอบกินแบบขัว
เราจะก็ชอบแบบดิบ
ไม่ได้จะแล้ว
แบบดิบแบบดิบหนูกินแบบไปใส่เลือด แบบที่พ่อกิน
ชอบจิ้มเลยใช่ไหม
ขยำแบบ
โอ้
ตาเคยทำให้กิน
ขยำใส่มะนาวนี่
แบบไม่ได้หั่นแบบเนี้ย แบบหั่นเป็นแผ่นๆแบบเนี้ย
ใช่ใช่ เขาเรียกตกเล็ก
แบบตาไม่ได้ขัว
ตาชอบทำให้กิน
ตาชอบทำอย่างนั้นนะชอบขยำ หั่นมะนาวใช่ไหม
ตาไม่อยู่ละตาแม่ก็ต้องทำให้หนูแทน
อืม
จกเล็กมันก็ต้องไตเลือดไม่ใช่จกเล็ก
อืมเหมือนได้เขาทำแบบเองเฉยๆ
ก้อยก้อยเขาเรียก
ก้อยเนี่ย
แล้วแม่บอกว่าตกเล็กแล้ว
ก้อย เขาเรียกก้อย
จกเล็กก็คือลาบเลือดเด็กตกเล็ก
ก้อยห่าง
ยกเล็กก็คือใส่เลือด อันนั้นก้อย
อ๋อตกไม่เล็กตกไม่เล็ก
ตก
ไม่มีเลือดตกไม่เล็ก
ๆนั่นคือมันเหมือนอย่างหนึ่งก็เหมือนมีแต่ใส่เบือพวกนั้น
ผัด
เว้ยเลือดน่ะถึงเลือดน่ะ ไม่ใช่เลือด
เนื้อไม่ค่อยมี อืม
แม่จะดันให้ทำไม
คือน้องแก้มจะไม่กินบ้านนี้ไม่กินแกงต้มก็หมดเลยจ้ะนี่
ลาบหนูกินอยู่
อืม
ก็ไม่หมด สงสัยว่านี่มันคือดวงของหนูแล้ว วันนี้มี พอแม่ก็ยิบช้อนยายก็ยิบพอไปเกิดจะยิบแม่
อืม
ก็ยายยังไม่วาง
วันนี้ก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อจ้ะ
ค่ะ ตัดต้นมันพอได้ไว พอได้ครบช่วงหมดตัดไปก็แม่นั่งยิ้มเปื่อยๆ ตัดจ้ะ
วันนี้หนูแพ้เหรอ ทุกคนชนะแล้วอ่ะ แล้วหนูคนเดียว
เอาละจ้ะ คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะ ก็พามากินข้าว ช่วงนี้ก็นี่เลยจ้ะ ผักบุ้งดอกแคกำลังเยอะนะจ๊ะ ก็เลยเอามาทำเมนูกิน แต่ว่ากินก็อร่อยตลอดนะจ๊ะ ไม่มีเบื่อไม่มีอะไรนะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นลาบหมู พี่โยนึกอยากกินแบบว่าลาบหมูดิบ แต่ว่าเอามาคั่วนะจ๊ะ เป็นลาบเลือด แต่ว่าเอามาคั่วนะจ๊ะ ก็เลยมีตลาดนัดพอดี พี่โยก็เลยไปซื้อมานะจ๊ะ
เอามาคั่ว
พี่โยขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะ ที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โย แล้วก็มีคอมเมนต์ดีๆ มาพูดคุยกับพี่โยนะจ๊ะ พี่โยขอบพระคุณมากๆเลยจ้า
ยังอะไรอ่ะ
พี่โยรัก FC ทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
จ้า แม่ลีก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกคนนะจ๊ะเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวแม่ลี ลูกๆทุกคนจ้า